เขาโดนตมนะคะจับล็อกตัวไว้เลยนะคะตมก็เรียกเข้าห้องเย็นเลยค่ะและทำการ revoke นะคะ revoke นะคะตัวหน้าวีซ่านะคะแล้วก็แล้วก็แจ้งกับน้องว่าเอ่อทางตมก็ให้ผลว่าเนี่ยคุณอะโดนทางสถาบันอะเอ่อ terminate แล้วนะ สวัสดีค่ะสวัสดีจากพี่ user นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel นะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่หนึ่งร้อยสิบหกแล้วนะคะแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่อยากจะเอาอุทาหรณ์นะคะซึ่งสำหรับน้องๆที่เป็น F วัน visa นะคะที่ได้วีซ่ามาอาจจะเกินปัจจุบันนี้น่าจะเหลือแค่ปีหนึ่งน้อยคนมากที่จะมี F วัน visa ที่ได้วีซ่าจากเมืองไทยแล้วถือวีซ่าได้ถึงห้าปีนะคะแทบไม่มีแล้วนะคะแต่อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงนะคะของน้องท่านหนึ่งนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหนึ่งเก้านะคะก็หลายปีมาแล้วนะคะก็คือว่าก่อนที่จะไปเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ฟังเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกด subscribe ให้เราด้วยแล้วก็กดกดกระดิ่งติดตามวิดีโอของเราด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเสมอค่ะถ้าคุณมีข้อสงสัยนะคะมีปัญหาข้อสงสัยคาใจต่างๆเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาทนาย Immigration Law นะคะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะควรปรึกษาทนาย Immigration Law ค่ะอ่ะ ก็สำหรับเคสนี้นะคะเรื่องราวมันเกิดขึ้นช่วงเดือนสิงหาคมนะคะน้องท่านนี้พี่ได้ขอตั้งชื่อว่าน้องพิมพ์แล้วกันน่ะน้องพิมพ์เนี่ยถือ F วัน visa เดินทางมาจากประเทศไทยค่ะและน้องพิมพ์เนี่ยไปสมัครเรียนอยู่ที่รัฐยูทาห์นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก่อนที่เออน้องพิมพ์เนี่ยจะเกิดเรื่องเนี่ยน้องพิมพ์เขาก็เดินทางนะคะ vacation นะคะทำเรื่อง vacation ไปแล้วก็เดินทางกลับประเทศไทยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าข้อเท็จจริงนะคะน้องพิมพ์เล่าให้ฟังว่าเขาอะได้ แจ้งกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่ได้มีการลงทะเบียนจ่ายเงินล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะปรากฏว่าหลังจากที่เขา vacation เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางกลับมาประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะศึกษาต่อในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ปรากฏว่าเขาโดนตมนะคะจับล็อกตัวไว้เลยนะคะตมก็เรียกเข้าห้องเย็นเลยค่ะและทำการ revoke นะคะ revoke นะคะตัวหน้าวีซ่านะคะแล้วก็แล้วก็แจ้งกับน้องว่าเอ่อทางตมก็ให้ผลว่าเนี่ยคุณอะโดนทางสถาบันอะเอ่อ terminate แล้วนะ คุณเนี่ยไม่เข้าเรียนเลยคุณขาดเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวน้องน้องเขาก็เล่าให้ฟังนะอันนี้คือข้อเท็จจริงที่น้องเล่าให้ฟังนะคะน้องเขาบอกว่าเขาอะก็ เข้าเรียนตลอดและตอนที่เขากลับมาประเทศไทยเนี่ยเขาก็ทำเรื่องยื่นขอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปั๊บทำไมถึงโดน terminate ได้ไงอะไรเงี้ยหลังจากที่เขาโดนส่งกลับไปถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาก็ทำการส่งเมลติดต่อนู่นนี่นี่นั่นโทรศัพท์คงคงคงโทรหาโรงเรียนนะคะก็มีการติดต่อกับทางโรงเรียนโดยให้แฟนที่อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคนไปติดต่อให้ ก็ปรากฏว่าโรงเรียนก็ส่งจดหมายฉบับหนึ่งมานะนี่ขอขึ้นเนี่ยคร่าวๆนะโรงเรียนก็บอกว่าโรงเรียนเนี่ยยินดีให้ส่วนลดนะคะแล้วก็โรงเรียนก็บอกว่าเออส่วนส่วนลดบางส่วนแล้วก็แนะนำว่าโดยอ้างว่าน้องคนนี้ เจ็บป่วยนะคะมีเหตุผลบางอย่างที่จะต้องรีบกลับประเทศไทยคือเขาโบยความผิดทุกอย่างนะคะแต่ข้อเท็จจริงคือเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอเคเด็กคนนี้ป่วยแล้วก็แนะนำว่าให้เด็กคนนี้เนี่ยไปยื่นขอวีซ่ามาเองนะคะตรงนี้เนี่ย จากเรื่องเล่ากับจดหมายที่พี่ได้อ่านนะเนาะพี่ก็รู้สึกแบบว่าเออแล้วเธอทำยังไงล่ะบอกว่าหนูก็ไปยื่นเรื่องนะคะแต่ยื่นแล้วเขาก็ปฏิเสธไม่ให้หนูมาอ่ะทีนี้ก็เลยกลายเป็นอุทาหรณ์ไปเลยนะคะก็อยากจะบอกกับน้องๆนะคะหลายๆคนนะคะที่มีวีซ่าเป็น เอฟ วัน นะคะแล้วก็จะเดินทางกลับประเทศไทยอย่างเงี้ยอันดับแรกเลยคุณควรจะมีเอกสารรับรองให้เขาเซ็นลงไปใน i ยี่สิบ เลยหรือเปล่าหรือเอกสารอะไรที่จะพกกลับไปและพกกลับมาว่าเนี่ย เขาอนุมัติอนุมัติใช่แล้วนะเพราะว่ามันจะมี เอ่อเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะที่เขาจะรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ที่เขาจะเตรียมเอกสารให้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นผลประโยชน์ของตัวคุณเองนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยสมมุติเวลา vacation เนี่ย พี่เต้ก็จะแนะนำน้องๆว่า ถ้า vacation ปั๊บแล้วเทอมถัดไปเนี่ยจะเข้าเรียนเมื่อไหร่ก็ให้จ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการการันตีเลยว่าเราอะยังไงก็กลับมาแน่นอนนะคะเขาก็จะได้ไม่ terminate เรานะคะตรงนี้ไม่อยากให้ใครหลายๆคนเสียประวัติโดยที่แบบว่าบางคนนะคะชอบเสียน้อยเสียมากเช่น ก็เดี๋ยวกลับมาจ่ายเงินก็ได้นะอ่ะทีนี้ได้กลับมาไหมนะคะพอเกิดปัญหาไปแล้วเนี่ยแทนที่เราจะลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะทำเอกสารให้เรียบร้อยแล้วค่อยกลับไปเที่ยวค่อยจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราห่วงเที่ยวแล้วเราก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเงินมาจ่ายที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยประเทศเนี้ยเขาไม่สนใจเงินไม่มาผ้าไม่หลุดงานไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทุกคนก็ต้องรู้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ผู้ปกครองเองเนี่ยก็อาจจะบอกว่าดึงนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยจ่ายอะไรอย่างเงี้ย โอเคในมุมมองของเราอาจจะแบบว่าเออเราได้ประโยชน์ตรงนี้แต่เขาอาจจะไม่รับผิดชอบอะไรใดๆกับเราเลยก็ได้นะคะอย่างตัวอย่างเคสของน้องท่านนี้เนี่ยก็เห็นเลยว่าน้องเขาอะ ถูกปฏิเสธนะคะก็คือแล้วที่เรียนมาก็ใช้ไม่ได้เลยก็คือกลับมาไม่ได้นะคะโดยการเออเอกสารทางโรงเรียนส่งจดหมายมาว่าจะลดหนังสือให้นะคะจะลดค่าโรงเรียนให้แต่ก็อ้างเหตุผลว่าตัวเองเจ็บป่วยเองกลับไปเองนะคะก็ให้ไปขอวีซ่ามาใหม่อย่างเงี้ยตรงเนี้ยน้องเสียประวัติโดน terminate ไปแล้วนะคะ จะไปโทษใครได้นะคะว่าตรงนั้นเนี่ยเราเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะเราควรจะรักษาผลประโยชน์ไว้พี่เต้เตือนด้วยความหวังดีจริงๆนะคะแล้วก็ไม่อยากเห็นใครมาเจอเคสแบบนี้นะคะว่าอุตส่าห์ได้วีซ่ามาแล้วมาเรียนแล้วปรากฏว่าต้องเดินทางกลับไปประเทศไทยจะกะว่าจะไปเที่ยวปรากฏ เจ๊กอักนะคะก็คือโดนพอกลับบินกลับเข้ามาปรากฏว่าเขาบอกว่าโดน terminate เนี้ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายนะคะไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต้อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ โอเคสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนก็ตามนะคะ ที่มีข้อคำถามก็สามารถ inbox มาหาเราได้ตลอดอย่างที่พี่พูดเสมอค่ะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยนะคะ และเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง คุณควรไปปรึกษาทนาย Immigration Law เรารีวิวจากประสบการณ์ที่แฟนเพจของเราส่งเรื่องเล่ามา แล้วก็เล่าต่อกันไปนะคะ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนั้นก็ตามเอกสารที่เขาเล่ามานะคะ เราไม่ขอปักธงว่าอันเรื่องเป็นเราไม่ขอปักธงก็แล้วกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงก็คือ แล้วแต่คุณต้องใช้ดุลพินิจของคุณเองด้วย อย่างที่พูดเสมอค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้เราด้วย และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่ ก็ช่วยกดแชร์ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ